ทางด้านของสสณัฐชานะคะออกมาจี้ประมงเร่งแก้ปัญหาปลาหมอคางดำหลังจากปล่อยระบาดทั่วประเทศนะคะบอกด้วยว่าจะต้องหาต้นตอเอาผิดให้ได้เป็นมหันตภัยร้ายทำลายเศรษฐกิจนับหมื่นล้านเรียก ซี พี เอฟ เข้ามาชี้แจงอนุกรรมาธิการค่ะ นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมของพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหารวมถึงผลกระทบการนำเข้าปลาหมอคางดำเพื่อการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ในราชอาณาจักรไทยกล่าวถึงวิกฤตปลาหมอคางดำว่าสถานการณ์หนักมากค่ะเนื่องจากปลาชนิดนี้เนี่ยเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์อาศัยอยู่แถบประเทศกานาแอฟริกาใต้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนำเข้ามา สองพัน ตัวเมื่อปี ห้าสาม หลังจากนั้นพบว่ามีการแจ้งทำลายทิ้งหมดแล้วแต่กลับพบในแหล่งน้ำธรรมชาติหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องชัดเจนและตรงที่สุดก็คือกรมประมงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กรมประมงดำเนินการอย่างไรไม่ทราบแต่ผลกระทบสุดท้ายเนี่ยคือเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่สุดเนื่องจากปลาสายพันธุ์นี้แพร่กระจายไปเต็มพื้นที่แล้ววันนี้จะเห็นข่าวว่ามีพี่น้องชาวใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาสุราษฎร์ธานีออกมาบอกว่าวิตกกังวลกับปลาสายพันธุ์นี้จะไปรุกรานสัตว์น้ำของเขาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นมหันตภัยร้ายที่สามารถทำลายมูลค่าทางเศรษฐกิจสัตว์น้ำไปปีหนึ่งเนี่ยหลายพันล้านบาทค่ะนายณัฐชาบอกว่าพี่น้องในเขตบางขุนเทียนเองที่ตนเป็นสสลงทุนเลี้ยงกุ้ง สามแสน บาทปลาสายพันธุ์นี้หลุดเข้ามากินกุ้งหมดบ่อค่ะพอจะเลี้ยงรอบสองก็กู้เงินมาลงทุนพอถึงรอบสามไม่มีเงินแล้วนะคะ ที่จะไปจ่ายเงินกู้ตอนนี้เนี่ยขายโฉนดที่ดินไปแล้วด้วยนี่ก็คือสภาพที่มันสะท้อนออกมานะคะเห็นให้ชัดถึงภัยร้ายของปลาหมอคางดำนี่แหละค่ะดังนั้นอนุกรรมาธิการในคณะของตนเองก็เลยจะมีการเรียกประชุมกันและถามหางานวิจัยที่ผิดพลาดมีหลักฐานว่าทำลายล้างปลาต้นแบบเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพื่อหาต้นตอคนรับผิดชอบให้ได้กรรมาธิการได้เชิญบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือว่า ซี พี เอฟ เข้ามาชี้แจงต่อกรณีการขออนุญาตนำเข้าแบบมีเงื่อนไขตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยในปี สี่สิบเก้า เนี่ยมีการนำเข้าปลาสายพันธุ์นี้ตอนนั้นยังไม่ใช้ชื่อปลาหมอคางดำค่ะแต่กลับใช้ชื่อว่าปลาสายพันธุ์เดียวกับปลานิลเพื่อมาผสมพันธุ์กับปลานิลและการขอนำเข้ามาจากข้อมูลที่ได้รับจากอนุกรรมาธิการก็แจ้งไว้ชัดเจนว่าเป็นการนำเข้ามาเพื่อวิจัยโดยบริษัทเอกชนและหลังจากนั้นเนี่ยการนำเข้าจริงเกิดขึ้นในปี ห้าสาม หลังจากนั้นก็แจ้งว่างานวิจัยผิดพลาดเนื่องจากปลาอ่อนแอและตายในที่สุดและหลังจากนั้นก็ไม่ทราบรายงานเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ อนุกรรมาธิการเนี่ยก็พยายามจะติดตามหาความจริง ว่าหากปลาสายพันธุ์นี้หมดไปตั้งแต่วันนั้นแล้ววันนี้เนี่ยมันมาจากไหนนายณัฐชาบอกว่ากรมประมงมีงานวิจัยที่จะไปจับปลาหมอคางดำทั่วประเทศ หก จังหวัดเลยค่ะเพื่อมาศึกษา ดี เอ็น เอ ว่ามาจากต้นตอเดียวกันหรือไม่รายงานฉบับนั้นก็พิสูจน์แล้วว่าปลาทุกพื้นที่ของประเทศไทยที่เป็นปลาหมอคางดำที่มาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดียวกันดังนั้นเหลือเพียง ดี เอ็น เอ ของปลาที่นำเข้าหากตรงกันเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าปลาที่แพร่ระบาดอยู่ทุกวันนี้มาจากปลาชุดที่นำเข้ามาวิจัยแต่ตอนนี้ไม่สามารถยืนยันได้อนุกรรมาธิการก็ยังศึกษาต่อค่ะ ถามว่าปลาที่ทำลายไปแล้วจะนำกลับมาตรวจสอบได้หรือไม่นายณัฐชาบอกว่าในรายงานของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้เข้าไปตรวจสอบเมื่อปี หกสิบ มีรายงานว่ามีการทำลายทิ้งโดยการฝังกลบแล้วเกือบ สองพัน ตัวเหลือไว้เพียงแค่สร้างในขวดโหลประมาณ ห้าสิบ ตัวขวดละ ยี่สิบห้า ตัวส่งให้กรมประมงเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยอยากจะได้ชิ้นส่วนนะคะตัวอย่างของปลาที่อยู่ในขวดโหลมาเทียบกับ ดี เอ็น เอ ว่าตรงกับที่แพร่กระจายอยู่ทุกวันนี้หรือไม่ค่ะ